ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอ.เทิงฝาสูบซิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคว้านลูกสูบกันนะ สบายๆครับเครื่องตัวนี้ ตัวนี้ เครื่องคว้านตัวนี้เป็น ที เอ็ม ซี ครับ ส่งชัยแมชชีน ตัวนี้เป็นของสลายุทธนะฮะ ตัวนี้เครื่องตัวเล็ก ก็แตกต่างอันนี้ตัวนี้ก็ เวลาคว้านก็จะเร็วหน่อยครับ แต่คว้านกินได้น้อย ตัวนี้จะ กินชิ้นงานได้เยอะกว่า ก็ที่ผมตั้งแบบนี้นะคือว่าปอกสูบตัวนี้มันยาวครับ ก็ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวรอคว้านเสร็จก่อนแล้วค่อยไปตัดนะ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เอามาให้ดู การคว้านลูกสูบนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ